แต่ว่ามาถึงเรื่องราวความ แซ่บผสมดราม่าแล้วกัน นะสำหรับคู่นี้หวงเสี่ยวหมิงนะฮะแล้วก็แองเจล่าเบบี้ล่าสุดนี้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าแยกทางกันแล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะ
หลังจากที่ถูกจับตานะครับว่าก็ไม่ได้มีภาพหวานหรือว่าออกงานคู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วนะสำหรับอีกหนึ่งคู่รักซุปตาวงการบันเทิงจีนครับอย่างหวงเสี่ยวหมิงพระเอกเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้หักเหลี่ยมมังกรในวัย 44 ปีกับ Angelababy หรือว่าหยางอิงนะครับดารานางแบบรุ่นน้องวัย 32 ปีโดยทั้งคู่ครับก็ได้โพสต์นะฮะผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียแท็กถึงกันและกันแล้วก็ยืนยันนะครับว่าได้หย่าขาดยุติสถานะสามีภรรยาตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยเมื่อช่วงบ่ายวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่นครับพร้อมบอกว่าขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาพวกเรายังคงเป็นครอบครัวของกันและกันไม่เปลี่ยนแปลงในอนาคต เรามาย้อนกันดูดีกว่านะครับสำหรับหวงเสี่ยวหมิงกับ Angelababy ก็ซุ่มเดทกันมา 6 ปีเลยนะก่อนจะมาเปิดตัวคบหาดูใจอย่างเป็นทางการในเดือนกุมภาพันธ์ 2014 ซึ่งหลังจากนั้นนะครับพฤษภาคมปีต่อมาก็ตกลงจดทะเบียนสมรสกันที่ชิงเต่าบ้านเกิดของหวงเสี่ยวหมิงก่อนมีพิธีฉลองมงคลสมรสอย่างอลังการที่เซี่ยงไฮ้บ้านเกิดของฝ่ายหญิงในเดือนตุลาคมปี 2015 โดยงานนี้ครับถือได้ว่าเป็นหนึ่งในงานวิวาห์คนดังที่หรูหราที่สุดของจีนนะฮะงบจัดงานนั่นเดียวนะหลักพันล้านบาท
อือหือ
ก่อนที่ต้นปี 2017 นะครับทั้งคู่จะต้อนรับทายาทเป็นลูกชายที่ก็ตั้งชื่อสุดคิ้วนะฮะว่า Little Sponge นะฮะโดยในปี 2019 เป็นต้นมาก็มีข่าวคราวเตียงหักของคู่นี้ออกมาเป็นระยะเรื่อยๆเลยเพราะว่านอกจากแทบจะไม่มีช็อตสวีทให้เห็นกันแล้วก็ไปออกงานใหญ่งานเดียวกันหากเป็นคู่สามีภรรยาก็ต้องอยู่คู่กันใช่ไหมก็กลับไปนั่งคนละที่แถมต่างคนต่างขึ้นเวทีโชว์คู่กับคนอื่นด้วยซ้ำแต่ทั้งคู่เนี่ยก็ยังคงบอกปัดแล้วก็ปฏิเสธข่าวเตียงหักนะครับจนกระทั่งมายืนยันพร้อมกันล่าสุดเนี่ยแหละก็เป็นการปิดตำนานคู่รักพระนางหล่อสวยสุดโรแมนติกแถมต้องบอกว่าพระเอกคนนี้นะฮะยังเป็นสายเปย์ให้แฟนในชีวิตจริงต้องบอกว่าน่าเสียดายมากจริงๆก็เรียกได้ว่าเป็นอาถรรพ์คู่รักคนดังวงการบันเทิงจีนที่เตียงหักเลิกรากันไปต้องบอกว่าช่วงปีที่ผ่านๆมาเนี่ยโอ้โหร้อนแรงมากจริงๆ เป็นคู่รักที่หลายคนอิจฉานะทั้งหล่อสวยแล้วก็โอ้โหฐานะมั่นคงอะไรแบบนี้
ใช่จัดงานแต่งไปพันล้านอ่ะโอ้โหอลังการได้ขนาดไหนอะ
โอ้ ใช่นะฮะ
นะคะ